เฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกู๋กับอาณาจักรฝุ่นเขรอะ กาลครั้งหนึ่งไม่นานเท่าไหร่ ในบ้านหลังเล็กที่แสนอบอุ่น มีสองพี่น้องคู่หนึ่งนามว่า เฌอหมาอิ้ว พี่สาวผู้มีจินตนาการล้ำเลิศ และหมากุ๊กกู๋ น้องชายผู้มีพลังงานล้นเหลือ ทั้งสองเป็นเด็กน่ารัก สดใส และฉลาดหลักแหลม แต่พวกเขามีความลับอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือ ห้องนอนของพวกเขาเอง ห้องนอนของเฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกู๋เปรียบเสมือน ดินแดนมหัศจรรย์ที่ถูกลืม ลืมที่จะเก็บ ลืมที่จะทำความสะอาด บนพื้นไม่ได้ปูด้วยพรม แต่ปูด้วยเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว กองหนังสือการ์ตูนและของเล่นที่วางระเกะระกะ ราวกับเพิ่งผ่านสนามรบมาหมาดๆ ใต้เตียงคือสุสานของเศษขนมและกล่องนมที่ว่างเปล่า ส่วนฝุ่นนั้น โอ้ ฝุ่นในห้องนี้หนาเตอะจนสามารถปั้นเป็นตุ๊กตาได้เลยทีเดียว พ่อกับแม่เตือนแล้วเตือนอีก เก็บห้องหน่อยนะลูก เดี๋ยวเชื้อโรคจะถามหานะจ๊ะ แต่เสียงเหล่านั้นก็เบาเสียยิ่งกว่าเสียงผจญภัยในจินตนาการของเด็กทั้งสอง เดี๋ยวค่อยทำ เฌอหมาอิ้วมักจะพูดพลางวาดรูปปราสาทบนกระดาษ ขอเล่นอีกแป๊บเดียว หมากุ๊กกูจะตะโกนตอบขณะกำลังสร้างป้อมปราการจากหมอนและผ้าห่ม เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ทั้งสองก็สร้างผลงานชิ้นเอกแห่งความไม่เป็นระเบียบขึ้นมาอีกครั้ง จานขนมเค้กที่เลอะคราบครีม ถูกซ่อนไว้ใต้กองหนังสือการ์ตูน ถุงเท้าที่ใช้แล้วถูกโยนไปกองรวมกับตุ๊กตา และเปลือกกล้วยหอมก็ถูกทิ้งไว้ข้างถังขยะ ไม่ใช่ในถังขยะ ทันใดนั้นเอง สิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิด ณ มุมที่มืดและรกที่สุดของห้อง ที่ซึ่งหยากไย่เกาะตัวกับฝุ่นหนา และคราบน้ำหวานที่แห้งกรัง แสงสีเทาขุ่นมัวก็เริ่มหมุนวน มันส่งเสียงดังอู้อู้ เหมือนเครื่องดูดฝุ่นที่กำลังสำลัก กองฝุ่นใต้เตียงลอยขึ้นมารวมตัว เศษกระดาษห่อลูกอมพลิ้วว่อน เศษขนมปังกรอบ ลอยคว้าง ทั้งหมดหมุนคว้างเร็วจนกลายเป็นพายุหมุนขนาดจิ๋วใจกลางห้องนอน นั่นอะไรนั่น หมากุ๊กกูร้องเสียงหลง ชี้ไปที่ปรากฏการณ์ประหลาด สวยจัง เหมือนประตูมิติเลย เฌอหมาอิ๋วตาโตด้วยความตื่นเต้น พายุฝุ่นนั้นขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนมีขนาดเท่าประตูบานหนึ่ง มันส่งกลิ่นอับชื้นเหมือนผ้าขี้ริ้วเก่า และก่อนที่ทั้งสองจะได้ทันตั้งตัว พายุนั้นก็ดูดร่างของเฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกูเข้าไปดังวูบ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง สองพี่น้องก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องนอนที่คุ้นเคยอีกต่อไป พวกเขายืนบนพื้นดินที่เหนียวเหนอะหนะ ราวกับเหยียบกาวดักหนู ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นเหมือนควันไฟไร้ดาว อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นอับผสมกับกลิ่นบูดเน่าจางๆ รอบๆตัวพวกเขามีแต่กองขยะและของเก่าที่สูงราวกับภูเขาลาวกา ที่นี่ที่ไหนกัน เฌอหมาอิ้วกระซิบถาม พยายามดึงเท้าออกจากพื้นเหนียวหนึบ ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้นรอบๆ เมื่อมองไปตามเสียง พวกเขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ คล้ายก้อนฝุ่นมีแขนมีขากำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน พวกมันคือภูตฝุ่น ดวงตาของมันกลมโตและขุ่นมัว มันกระโดดโลดเต้นไปบนกองขยะ ปาเศษดินใส่กัน และทิ้งตัวลงนอนกลิ้งเกลือกบนพื้นอย่างมีความสุข ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรฝุ่นเขรอะ เสียงทุ้มต่ำและเกียจคร้านดังขึ้นจากยอดภูเขาขยะที่ใหญ่ที่สุด ร่างมหึมาค่อยๆ ขยับตัวเผยให้เห็น ราชาฝุ่นเขรอะ ผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้ ร่างของพระองค์คือส่วนผสมของขยะที่อัดแน่นเข้าด้วยกัน ดวงตาคือฝาขวดเก่าๆสองข้าง หนวดคือไม้กวาดที่หักแล้ว และมงกุฎของพระองค์ก็คือกางเกงในเก่าที่มีรูพรุน ราชายิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันที่ทำจากเศษแก้วแตกๆ ข้าได้กลิ่นอายแห่งความรกรุงรังมาจากพวกเจ้า กลิ่นของผู้สร้างสรรค์ กลิ่นของผู้ที่ไม่เคยเก็บของเล่น ไม่เคยทิ้งขยะให้ลงถัง พวกเจ้าคือวีรบุรุษของพวกเรา เหล่าภูตฝุ่นโห่ร้องด้วยความดีใจ เฌอหมาอิ้วและหมากุ๊กกู๋มองหน้ากันลึกลัก การกระทำที่ไม่น่าภูมิใจของพวกเขากลับกลายเป็นเรื่องที่น่ายกย่องในดินแดนแห่งนี้ พวกเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่กับเราตลอดไป